สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ RMI นะครับก็คือ Rassapoom Medical Institute นะซึ่งเป็นการสอนอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นเรื่องของ Integrative Toxin Part 1 หรือ เรื่องของใบหน้าช่วงบนและช่วงกลางนะฮะทุกครั้งที่เราสอนเรื่องของการฉีดโบท็อกซ์นะฮะคือเราจะออกแบบให้เหมาะกับใบหน้าของคนนั้นๆ เราไม่สามารถที่จะใช้การฉีดแบบ pattern เดียวกันแล้วไปฉีดได้กับทุกคนออกมาอาจจะไม่สวย ไม่ต้องห่วงนะฮะสำหรับบางคนที่บอกว่ายังไม่เคยฉีดโบท็อกซ์เลย ยังค่อนข้างเป็น beginner มากๆเลย จะฉีดได้ไหมจะมาเรียนร่วมกับคนอื่นได้ไหม สบายมากบอกเลย เพราะว่าวิธีการสอนนะฮะเราจะสอนโดยที่คำนึงถึงผู้เรียนตั้งแต่ระดับ basic ถึง advance เลยนะครับ ดังนั้น ใครที่ไม่เคยฉีดโบท็อกซ์ก็เรียนได้
ครับก็มาจากสมุทรสงครามนะครับผมวันนี้ได้มีโอกาสมาเรียนรู้กับอาจารย์ครับผมได้ความรู้ทั้งพื้นฐาน แล้วก็เทคนิคได้การนำไปใช้ที่ดีและแม่นยำมากขึ้นครับผมก็คงได้นำไปใช้ในวิชาชีพต่อไปได้อีกครับผมแล้วไปประยุกต์ใช้ได้เป็นเทคนิคของตัวเองต่อได้อีกครับผม